ครับวันนี้ก็จะพามาพันมอเตอร์หนึ่งแรงนะครับ วันนี้จะมาในรูปแบบกลม <laughs> ดูเลย สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ ห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สาม หก เจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดเจ็ด แปดแปด เก้า แปด เก้า เก้า สิบ แปด เก้า สิบแปด แปด หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า ร้อยห้ารอบนะครับ นี่นะครับ วิธีทำแบบ อีกแบบหนึ่งนะครับ ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ อ่า พี วี ซี นะครับ เราก็ใช้อีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ แบบกลมนะ จริงพันมอเตอร์พันได้หลายแบบนะครับ แล้วแต่เราจะ ทำขึ้นมานะครับ จะทำเป็นแบบไม้ก็ได้นะครับ แบบไม้เจาะรู ตัวนี้จะลงหนึ่งหกหนึ่งแปดนะครับ สองคอยนะครับ เป็นมอเตอร์หนึ่งแรง ยี่สิบสี่ร่องนะครับ ยี่สิบสี่ร่อง ยี่สิบสี่สล็อต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งหกหนึ่งแปดนี่เราจะพันแล้วเราจะตัดนะครับ มันจะหกชุดนะครับ ทำเป็นสิบสองชุดก็ได้นะครับ ตัวเนี้ย ทำเป็นสิบสองชุดเราก็จะพัน เป็น หนึ่งหกนะครับ หนึ่งหกบนเลยนะครับ บน บนขวาบนซ้ายบนขวาบนซ้ายสี่ก้อนนะครับ สี่มุม มันก็จะได้ สิบสองชุด นะครับ สี่สามสิบสองนะครับ สามลงแบบสามชั้นนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะลงเป็น หนึ่ง หกหนึ่งแปดนะครับ สองคอยตัดนะครับ เสร็จแล้วเรามาต่อเอา สี่โพนะครับ หกชุดต่อ ต่อหางหัวนะครับ แล้วก็ดัดนะครับ รอบมันก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ลวดเบอร์เล็กรอบเยอะนะครับ เราก็จะได้มาแบบนี้นะครับ หนึ่งชุด เดี๋ยวยังไม่ใช่หนึ่งชุดอีก เหลืออีกคอยหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นลงหนึ่งหก ต้อง ต้องลงอีกคอยหนึ่งนะครับ หนึ่งแปดถึงจะได้หนึ่งชุดนะครับ